หล่อๆกันอีกแล้วเรียกว่าคันนี้คือเดือดมากๆนะเป็นรุ่นสปอร์ต สี่คูณสี่ เป็น สี่ ประตูนะครับตอน Next Generation ของ Ford ที่ราคาเข้าถึงได้ง่ายมากๆ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทกับฟังก์ชันเต็มๆ ในระบบขับเคลื่อน สี่ล้อนั่นเองนะแล้วก็คันนี้มีการแต่งเรียกว่าดุเดือดสุดๆ เพราะว่าใช้โทนสีแดงนะครับในการตัดกับตัวรถสีดำนั่นเองนะด้านบนเลยก็คือลูกค้าใช้เป็นสกู๊ปนะครับทรงฟิตใช้เป็นม้าสีแดงคือแดงหมดเลยนะตัดขอบก็ตัดแดงเลยไม่มีดำผสมนะครับใส่ไปแบบนี้สันจมูกใช้เป็นสีแดงนั่นเองนะแล้วก็กระจังหน้าพอแต่งข้างบนแดงแล้วตรงนี้ก็ต้องใช้ตัดเป็นแบบนี้ครับก็คือสีดำแล้วก็ตัวขอบสีแดงตัดกับไฟสีสีส้มสามจุดใส่แบบนี้หน้าก็เท่แล้วก็โดดเด่นเลยแล้วก็ในเรื่องของตัวไฟของรุ่นสปอร์ตของเขาเนี่ยมันได้เป็นไฟ แอล อี ดี อยู่แล้วนะครับชุด Daytime ครบหมดเลยระบบเปิดปิดไฟหน้าออโต้มีให้ในรุ่นนี้ครบครันเลยกันชนด้านหน้าก็เปลี่ยนออกนะครับจัดแบบนี้ก็ต้องใส่เป็นกันชนเหล็ก Hamer King Series นั่นเองด้านล่างเขาก็จะมีจุดกู้คืนสีแดงนะลากจูงได้สูงสุด สามจุดห้า ตันครับแล้วก็ตัวคันหม้อน้ำด้านหน้านะใส่ติดตั้งมาแบบนี้ไฟสเต็ปเรื่องของไฟ double light ไฟหรี่ไฟเลี้ยวสปอตไลท์ชุด Hamer เขามีให้ครบหมดแล้วนะคันนี้ก็เรียกว่าเปลี่ยนกันชนหน้าอย่างเดียวนะครับได้ทุกอย่างครบหมดเลยแล้วก็ด้านข้างนะก็มีการ up step ขึ้นมาไซส์เป็นล้อลายมาเวลนะครับขนาด ยี่สิบ นิ้วใช้เป็นตัวสีดำด้านแล้วก็ตัวล้อนะครับเป็นตัว All Stone เอ็ม ที นะ Master Empire เอ็ม ที ยางเบอร์ สามสิบสามคูณ สองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ นั่นเองนะครับใส่เป็นยาง mud terrain ความสูงก็มีการยกขึ้นนะครับสองนิ้วนะแล้วก็จัดใส่พวกปีกนกไอ้จัดไปพวกไอ้เหล็กกันโคลงนะครับคันนี้ใช้ปีกนกเดิม แล้วก็ด้านข้างสติ๊กเกอร์สวยมากๆนะครับใช้เป็นเสือเขี้ยวดาบแบบกำลังทะยานขึ้นไปออกล่าเหยื่อนะครับสีสติ๊กเกอร์เรียกว่าจัดให้สีแดงสดใสโดนใจแน่นอนนะตัดกับตัวลายโคนนิดหน่อยแล้วก็ตัวบันไดนี่เป็นบันไดตัวที่ยังไม่ค่อยได้เห็นมากเท่าไหร่นะครับเลือกตัวนี้มาเพราะว่าดีไซน์มันตัดเป็นสีแดงแบบนี้นะฮะจะได้เข้ากับตัวรถก็ใช้เป็น ที ดับเบิลยู ไอ นะครับพวกนี้จะมีไฟด้วยนะที่เห็นเป็นไฟ แอล อี ดี นี่เปิดปุ๊บเห็นไหมฮะมีไฟส่องบันไดให้ด้วยใช้ดีไซน์มาเลือกเข้ากับสติกเกอร์เรียกว่าการดีไซน์การออกแบบให้มัน match กับตัวรถสุดๆเลยแล้วก็ด้านบนใส่เป็นราวหลังคาสีดำด้านเข้าไปนะครับตัดให้มันดูเสริมบุคลิกมากขึ้นนี่เองของตัวรถนะ ตัวนี้เน้นเน้นโทนตัดหมดเลยแม้แต่ตัวเหล็กตัวเหล็กก็ใช้เป็น Outlander โอ อาร์ ตัวนี้เห็นไหมฮะมันก็จะเป็นขีดตัดแดงหมดเลยรวมถึงไฟเบรกดวงที่สามด้านบนสปอตไลท์นะครับก็จะมีกระจก แอล อี ดี ตัวเนี้ยครอบด้วยเลนส์ที่เป็นสีแดงนั่นเองนะเรียกว่าเลือกชุดแต่งชุดเหล็กที่ match กับสีสติกเกอร์และการดีไซน์ของตัวรถได้สวยงามแล้วก็ลงตัวแล้วก็ดุเดือดสุดๆกับอากาศตอนนี้ด้วยนะครับเรียกว่า สี่สิบ องศาบวกเกิดมาก็ตั้งหลายปีเพิ่งเจอปีนี้เลยแหละครับว่าแบบทะลุมาเลยนะแบบจะเป็นลมตายให้ได้เลยนะนี่คือร้อนจัดจริงๆอ่ะใส่กับฝาท้าย เอฟ โอ อาร์ ดี ว้าวโลโก้ตัวหนังสือ Ranger สีแดงนะครับกันชนท้าย Hamer Nova อันนี้ก็ต้องบอกว่ามัน เป็นตัวจบอะใส่แล้วรอสเต็ปครบห่วงลากจูงใช้งานได้จริงนะครับ ก็ต้อง Hamer Nova Series นั่นเอง ในรุ่นของสปอร์ตตัวนี้ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน นะครับ เดี๋ยวก็พาดูฟังก์ชันตัวรถนะ กุญแจเป็น keyless แบบนี้นะครับ จะล็อกรถก็แตะนะครับ แบบนี้คือล็อกรถจะขึ้นรถก็เอามือสอดเข้าไปนะ เดี๋ยวมาดูตัว ฟังก์ชันกันว่าราคา หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน เก้าพัน บาทเนี่ยมันทำอะไรกันบ้างนะครับ เดี๋ยวขึ้นด้านหลังเลย โอเค รถเรียกว่าร้อนอบอ้าวกันเลย
ขึ้นไม่ได้
อ่ะ ปีนขึ้นมานะครับปึ๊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 บ นะฮะสักครู่นะครับ แอร์เรียกว่าพัดลมเบอร์สุด อ่ะปรับแอร์นิดนึงฮะเพราะว่าร้อนเหลือเกิน โอเคเสียงพัดลม ได้อยู่ไหม ฟังหน่อย
เข้าเข้าเข้าเยอะเข้าแรงมาก
แรงมากอ่ะ งั้นถือไม้หลบ เข้าไหม
เราไม่เข้า
โอเคแต่ได้ยินเสียงชัดเนาะ
อ่า
นะครับอ่ะมาดูต่อคันนี้หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพันเดี๋ยวก็ไล่จากข้างบนแล้วกันนะครับหนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพันของตัวรถสีด้านบนก็จะเป็นสีอ่าออกเบจสีเทาสว่างแบบนี้นะครับก็จะมีที่วางใส่แว่นนะอ่าแล้วก็เรื่องของไฟนะครับเป็นไฟ แอล อี ดี ตัวนี้นะครับสั่งเปิดไฟก็จิ้มเอาอย่างนี้เนาะง่ายๆนะครับอันนี้ระบบเปิดปิดไฟตามประตู นะกระจกกระจกตัวกระจกมองหลังก็เป็นตัดแสงออโต้น่าจะมีเซ็นเซอร์รับแสงตรงนี้ นะครับอันนี้ขับกลางคืนสบายตามากๆนะก็ชอบมากเวลาส่งรถต่างจังหวัดแล้วมีระบบตัดแสงออโต้เนี่ย มันสบายจริงๆนะขับมาไม่มีแสงแยงตาจากตัวนี้เลยนะครับอันนี้ก็มีการติดกล้องบันทึกหน้านะให้กับลูกค้าไปแล้วก็หน้าจอนะครับของตัวนี้ก็เป็นขนาดสิบนิ้วในรุ่นสปอร์ตนั่นเอง หน้าจอสิบนิ้วก็เป็นทัชสกรีนนะฮะก็แตะแบบนี้เลยนะง่ายๆมีการตั้งค่าตัวรถ ต่างๆนะครับ เกี่ยวกับรถยนต์เนี่ยเราก็สามารถที่จะ ตั้งค่าได้เองนะคร่าวๆโดยที่ไม่ต้องเข้าศูนย์บริการนั่นเองนะครับ เตือนพวกกุญจงกุญแจนะครับระบบล็อกเกียร์ N ใช้งานได้ไหม นะปัดน้ำฝนเป็นแบบไหนบ้างนะเรื่องของกระจก นะครับกระจกมองข้างเนี่ยพับอัตโนมัติเราก็เลือกได้นะครับพับอัตโนมัติตอนไหนก็พับอัตโนมัติตอนที่เรากดล็อกรถนั่นแหละนะครับล็อกรถปุ๊บกระจกมันก็จะพับเข้านะพอปลดล็อกปุ๊บกระจกมันก็จะกางออกก็สามารถตั้งเปิดปิดได้แบบนี้นะครับ แล้วก็ถุงลมผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยตัวนี้มันมี on มี off นะครับมันก็จะใช้ในกรณีที่วางคาร์ซีทนั่นเองนะครับบุตรหลานเด็กๆน้องๆเนาะวางด้านหน้าอย่างเงี้ยก็ต้อง สั่งปิด airbag นะซึ่งคันนี้ทำได้ นะครับก็กดใช่แค่นี้เองสัญลักษณ์มันก็จะไปโชว์ตรงนี้นะครับว่า airbag มัน off อยู่นะแล้วก็ จะมีในเรื่องของสัญลักษณ์คาร์ซีทว่าวางได้นะครับ เราจะเปิดกลับที่เดิมก็กดใช่นะครับแค่นี้เองเนาะการตั้งค่าต่างๆของตัวรถ Android Auto Apple CarPlay เป็นแบบไร้สายเป็น Wireless นะครับเชื่อมต่อได้ทุกระบบเลยแต่ต้องกับมือถือที่รองรับระบบ CarPlay ที่เป็นไร้สายด้วยนะที่มัน match กันนะครับถึงจะส่งไร้สายได้แต่ถ้าไม่ได้เนี่ยก็สามารถที่จะใช้สายต่อได้นะไม่ใช่ปัญหานะครับมันก็จะมีในเรื่องของตัวสายอยู่ตรงนี้นะครับ นี่ตัวสายตรงนี้เนาะมี Type C มี Type A แล้วก็ที่ชาร์จเป็นแบบ Wireless นะครับนี่แล้วก็ระบบขับเคลื่อนของเขานะฮะ ตัว Switch Shift on the fly ตัวนี้นะครับก็จะมีสองความเร็วสูงสี่ความเร็วสูงนะครับแล้วก็สี่ความเร็วต่ำนี่มีสามแบบอยู่ในนี้นะครับแล้วก็เรื่องของการใส่สองความเร็วสูงไปสี่ความเร็วสูงเนี่ยก็คือกดได้เลยนะครับขับรถอยู่เนี่ยคือกดได้เลยเขาจะเปลี่ยนระบบให้ในความเร็วที่ไม่เกินหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรแต่ถ้าถามก็ว่า กดได้เลยไหมถ้าขับเกินไปกว่านั้นนะครับก็สามารถกดได้เลยนะแต่ไฟมันจะกระพริบอยู่มันจะยังไม่ใส่ให้จนกว่าความเร็วของเราเนี่ยมันจะลดลงมาต่ำกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลเมตรนั่นเองนะครับก็สามารถกดได้ระบบมันล็อกไว้อยู่แล้วแล้วก็ไอ้โหมดการขับขี่นะครับตัวเนี้ย หมุนซ้ายหมุนขวาเนี่ยจะเปลี่ยนได้หมดโหมดหกโหมดนะครับเวลาเปลี่ยนมันก็จะมาขึ้นที่ตัวหน้าปัดเรือนไมล์นะเดี๋ยวก็หมุนให้ดู อ่าหมุนมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ มันก็จะมีตัวโหมดปกติ มุมด้านข้างตรงนี้ได้เห็นไหม อ่า นะครับอ่ามีโหมดปกติแบบนี้ นะโหมดประหยัดนะครับ โหมดลากพ่วงนะโหมดถนนลื่นนะครับโหมดโคลนและร่องแล้วก็โหมดทรายการที่เราหมุนโหมดมาแบบนี้รถมันจะปรับให้เลยอย่างตอนนี้มันอยู่ที่ขับสองเมื่อกี้ที่เขาเอาให้ดูขับสองความเร็วสูง เราขับมาเจอฝนตกเจอดินเจอทรายนะครับเปิดโหมดถนนลื่นเลยตัวรถเปลี่ยนให้เห็นไหมฮะใส่ระบบสี่คูณสี่ให้เรียบร้อยนะก็ใส่ระบบเรื่องของการขับเคลื่อนให้แล้วก็จะปรับในเรื่องของน้ำหนักอัตราเร่งของตัวคันเร่งอัตราการทดของพวงมาลัยไฟฟ้าแล้วก็อัตราการตอบสนองของระบบเบรกนั่นเองนะครับก็จะมีการปรับให้สัมพันธ์กับโหมดการขับขี่นะเรียกว่าซื้อรถสี่คูณสี่ไปนะทำอะไรไม่ถูกปรับไม่เป็นกดอย่างเดียวเลยนะเปิดโหมดโคลนและร่องเราลุยออฟโรดแล้วนะครับใส่ขับสี่ให้เรียบร้อยขึ้นหน้าจอออฟโรดเห็นไหมบอกเรื่องขององศานะครับองศาตัวรถนี่ตัวนี้นะเอียงแบบไหนบ้างนะครับใส่ diff lock ไฟฟ้าให้เสร็จสรรพเลยนะครับแล้วก็หน้าจอก็ปรับ feel ให้มันเหมือนกับการลุยออฟโรดด้วย อ่า นี่นะครับปรับโหมดทราย นะมันก็จะ ให้แบบนี้นะครับเราอย่างอย่างเช่นว่าเราปรับไอตัวโหมดโคลนและร่องเนี่ยนะแต่ว่าเราจุดเนี้ยเรายังรู้ว่ามันไม่ต้องมี diff lock ก็ได้สำหรับคนที่ขับออฟโรดเชี่ยวชาญ นะครับเราก็ ปรับได้นะโดยการกดหน้าจอออฟโรดนี่มาที่กดไปที่หน้าจอกลาง นะครับตรงแท่นแท่นเนี่ยมันจะมี อ่าถ่ายซูมมาหน่อยก็ได้ ไม่ต้องใกล้ขนาดนั้นโอเคแต่ตรงแท่นเนี่ยมันจะมีแป้นกดอยู่นะครับ พอกดเสร็จปุ๊บอ๋อตรงกลางก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เป็นหน้าจอออฟโรดเราเราก็สามารถที่จะมากดนี่ปิด diff lock ได้เองนะครับ โดยที่โหมดการขับขี่เนี่ยยังเป็นโหมดโคลนและร่องอยู่นะ แต่ว่าเราเลือกได้ว่าจะให้มันใส่ diff lock ท้ายไหมนะครับ ไอตัว diff lock ไฟฟ้าเนี่ยมันก็คือระบบมันจะทำให้ล้อสองข้างเนี่ยมันหมุนเท่ากัน ไม่ว่าล้อฝั่งไหนมันจะเอียงขึ้นฟ้าอยู่หรือเปล่านะครับ ก็จะหมุนเท่ากันตลอดนี่คือระบบของ diff lock ไฟฟ้า มีระบบช่วยลงทางลาดชันนะตัวนี้ก็คือครบหมดเลยในการทำออฟโรดนะครับของรุ่น Sport สี่คูณสี่ ราคา หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะแอร์แบ็กอีก หก ตัวพวงมาลัยไฟฟ้า อ่าปัดน้ำฝน auto มีให้นะครับ มี cruise control แล้วนะ สั่งงานด้วยเสียงเวลาต่อ Apple CarPlay Android Auto ไปนะครับ ก็กดแล้วก็คุยกับ Siri คุยกับ Google Voice ได้เลยนะ สั่งงานโทรศัพท์ต่างๆ ก็ทำได้นะครับ หน้าจอก็เป็นจอสีนะ แล้วก็ปรับดูข้อมูลของ ไอ้น้ำมันเครื่องนะครับ Ford นี้เป็นเจ้าแรกในไทยนะที่น้ำมันเครื่องไม่ได้ถ่ายถ่ายตามรอบนะครับ คุณภาพน้ำมันเครื่องก็จะมีการเซตมาแบบนี้นะรถใหม่ก็จะขึ้นที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับ เราขับไปเปอร์เซ็นต์น้ำมันมันก็จะลดลดลดสมมุติว่า หมื่นห้าพัน กิโลแรกเนี่ยนะครับของ Ford เข้าเช็คระยะครั้งแรกไอ้เปอร์เซ็นต์น้ำมันเนี่ยมันอาจจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้า หรือ หกสิบ ก็ไม่ต้องถ่ายน้ำมันเครื่องนั่นเองนะครับ อันนี้ไม่ต้องถ่ายก็มาถ่ายในรอบต่อไปขับไปก็คือต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะในไทยนะครับก็คือต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็แนะนำให้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แต่ถ้าเอาจริงๆนะเอาแบบลากระยะกันเลยนะครับ ตามวิศวกรของทางต่างประเทศก็คือระบบตัวเครื่องยนต์เนี่ยจะเตือนให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วค่อยเปลี่ยนแต่บ้านเราอากาศมันร้อนนะก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เปลี่ยนนะครับโอเคนี่คือภายในของเขาระบบขับขี่หกโหมดเมื่อกี้นะครับที่ทำให้ดูนะเจ้าเดียวที่ให้แบบนี้นะราคา หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน ระบบขับสี่ที่เป็นแบบพาร์ทไทม์มี four ลง four low นี่เห็นไหมจอ wireless อีกที่ชาร์จ Type C Type A อีกนะครับแอร์เป็น auto ได้ด้วยแยกอิสระซ้ายขวานี่กด auto เลยกด auto เสร็จปุ๊บนะอ่าคนฝั่งขวาขี้ร้อนคนฝั่งซ้ายขี้หนาวเห็นไหมฝั่งขวา ยี่สิบสองจุดห้า ฝั่งซ้าย สิบเจ็ดจุดศูนย์ ก็เลือกได้นะครับแบบนี้นี่ง่ายๆเลยแล้วก็ หน้าจอ touch screen นะตอบสนองไวมากนะครับ เนี่ยกดแค่นี้นะครับขึ้นแล้วนี่ เมนูล็อกระบบต่างๆใส่ PIN ได้ด้วยนะเราล็อกไว้นะใครขึ้นมาไม่อยากให้ใช้หน้าจอนะครับอันนี้ก็มี PIN ให้ใช้นะครับโอเคนี่คือภายใน สี่คูณสี่ Airbag หก ลูกเบาะหนังครบเลยนะครับฟังก์ชัน แบบนี้นะตัวไมค์ตัวรับเสียงอ่ะนี่คือคันนี้นะเดี๋ยวให้ไปดู Everest Wildtrak หน่อยสีเหลืองนะตัวใหม่นะเตรียมส่งมอบลูกค้าแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูคันต่อไปกัน ฮะ อ๋อแอร์หลังโอเคข้างหลังก็จะมีตัวแอร์ให้นะครับสองที่ด้านหลังซ้ายขวานะมีให้แล้วนะครับในรุ่น Next Gen อ่าเวลาเราล็อกรถนะลงมาเสร็จปุ๊บเราก็แตะแค่นี้นะครับรถก็ล็อกเลยนะกระจกพับเรียบร้อยแล้วไปดู Next Gen Everest สีเหลืองราคา หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท คันนี้ นะฮะ สี Lux Yellow สี่คูณสี่ Everest Wildtrak สีพิเศษของเขาที่เพิ่มเข้ามานะครับก็จะเพิ่มสีนี้เข้ามาแล้วก็มีคำว่า Wildtrak นั่นเองนะตัวหนังสือสีดำตัดอยู่บนฝากระโปรง ก็ให้เขาเรียกว่าความเข้ากันนะแล้วก็ดูสวยนะครับ อีกอย่างหนึ่งที่เปลี่ยนในรุ่นจากตัวนี้ก็คือเรื่องของกระจังหน้าก็จะใช้เป็นกระจังหน้ารูปตัว H นะครับเป็นเขาเรียกว่าเอกลักษณ์ของ Wildtrak กระจังหน้าเอามาใส่ไฟก็เป็นไฟ Matrix นะแล้วก็ตัวนี้ลูกค้าก็ใส่ครอบไฟหน้าเพิ่มนะครับใส่ครอบไฟหน้าเพิ่มเข้าไปแล้วก็เซต Matrix แอล อี ดี เนี่ยคือไฟอัจฉริยะอยู่แล้วเปิดไฟสูงไฟต่ำอัตโนมัติเปิดปิดไฟเองนะครับมีไฟมุมทะแยงต่างๆคือครบหมดเซ็นเซอร์รอบคันระบบช่วยเบรก สองจุดศูนย์ ทุกอย่างมีให้หมดเลยนะครับเกียร์ไฟฟ้าก็ได้หมด แล้วก็ที่เปลี่ยนในเรื่องของตัวลายแม็กนะ ลายตัวของแม็ก Everest สี่คูณสี่มันก็จะเปลี่ยนไป นี่จะเป็นลายนี้นะครับคือมันเป็นทรงเหมือนคล้ายๆจะว่าหยดน้ำมันก็ไม่ใช่นะคือเป็นทรงแนวออฟโรดนะครับก็ใส่เข้ามาแต่แม็กก็จะเป็น ยี่สิบ เหมือนตัว Everest สี่คูณสี่ เหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นตัวลายหยดน้ำตัวนี้แล้วก็ซุ้มล้อจะเป็นสี Meteor Grey นะตัวรถสีอะไรแล้วแต่ซุ้มล้อก็เป็น Meteor Grey เข้ามานะครับแล้วก็ตัวโลโก้แก้มข้างของตัว Wildtrak ของตัว Everest Wildtrak ไม่รู้มันจะ Wildtrak มันจะ Everest นะเซลล์ก็ยังงงๆนะครับมันจะเป็นสีดำนะฮะใช้เป็นสีดำแบบนี้แล้วก็กระจกมองข้างก็เป็น Meteor แล้วก็กล้อง สามหกศูนย์ มีให้ครบหมดตรงนี้ก็จะเป็นโลโก้ Wildtrak อยู่นะครับแล้วก็ติดครอบสีดำไปนะแล้วก็ราวหลังคาที่จะไม่เหมือนเลยก็คือราวหลังคาจะเป็นทรง Wildtrak ก็คือจะเป็นทรงยกสูงเอาไว้จับอุปกรณ์ขึ้นหลังคงหลังคาต่างๆนะแบกจักรยานนะครับเพื่อจะเป็นตัวจับแบบนี้ก็คือราวหลังคาของตัว Everest Wildtrak นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวการตัดเนี่ยจะไม่ใช้โครเมียมตัดเลยนะครับนี่ตัวขอบกระจกเป็นสีดำถ้าเป็นตัวเดิมเนี่ยไทเทเนียมจะเป็นโครเมียมเนาะอันนั้นจะเน้นความหรูหราอันนี้เน้นแบบสไตล์ลุยๆหน่อยตัวนี้ก็เป็นสีดำหมดเลยนะครับยาวไปถึงด้านหลัง รวมถึงตัวนี้นะครับก็จะใช้สีดำตัดหมดนะแล้วก็โลโก้สี่คูณสี่จะไม่ได้เป็นสีไทเทเนียมก็จะเป็นตัวนี้นะสี่คูณสี่ใส่เข้าไปนะครับนะรวมถึงคำว่า Wildtrak ด้วยนะครับก็ใส่เข้าไปหมดไฟท้ายเนี่ยยังเป็น signature อยู่เหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนในเรื่องของโลโก้ตัวนี้จะเป็นสี Ebony นะครับสีเทาก็ได้เรียกง่ายๆนะครับเนี่ยคำว่าตัวนี้ Everest นะเพราะถ้าเป็นไทเทเนียมก็จะเป็นสีโครเมียมนั่นเองนะในการตัดอ่ะนี่คือ Everest Wildtrak นะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจอยู่ Everest Wildtrak สีเหลือง สี่คูณสี่ เดี๋ยวเดี๋ยวไป เอเวอเรสต์ สี่คูณสี่ นะครับ คันนี้นะ ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ลูกค้าที่รอ สี่คูณสี่ รุ่นปกตินานมากแล้วอยากได้รถเลยก็สีเหลือง ตอนนี้มีพร้อมนะครับที่จะส่งมอบได้นะ เอเวอเรสต์ สี่คูณสี่ รุ่น Wildtrak นะครับ หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท ดูไลฟ์ก๊อฟอยู่ ติดต่อก็มาได้นะครับ คอมเมนต์เข้ามานะ หรือโทรมาหาก๊อฟเบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก ห้า สาม หก สี่ หก สี่ นะครับ ในการติดต่อก๊อฟก๊อฟอยู่ที่เกษตรนะวมินนะ โอเค มาดูคันต่อไปนะครับ ก็จะมีแต่งสีดำด้านนะ ตัวนี้เลยนะครับ สี่คูณสี่ เหมือนกัน ราคาเท่ากับตัวเดียวกันเลย หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่แต่งดำด้านอันนี้เน้นโทนทะมึนทะมึนหน่อยนะครับ มีความดุดันแล้วก็ตัดด้วยตัวชุด Y นั่นเองนะครับ ใช้เป็นตัวชุด Y แบบนี้นะ ตีคางสีดำแล้วก็ตัวกระจังหน้าก็ใช้เป็นรูปม้าตัดด้วยโครเมียมนะครับ ก็จะเข้ากับตัวรถที่ทำมานะ ตัวรถเดิมเนี่ยเป็นสีเทานะ เป็นสีเทา แล้วก็ทำเป็นดำด้านแบบนี้ แต่งแบบนี้นะครับ คันที่สามแล้วนะ ของโชว์รูมก๊อฟนะ ใส่ไป แล้วก็ใส่ชุด Y นะ ก็จะเป็นทรง Raptor ชุดล้อนี่ก็คือชุด Y ทั้งหมดเลย ใส่ตัวล้อลบสี่สิบสี่นะครับ แล้วก็ใช้เป็นยางเบอร์แพงมาก เส้นเป็นหมื่นเลยนะครับ ยาง เอ็ม เอ็ม ที เบอร์ สามสิบห้า คูณ สิบสองจุดห้า อาร์ ยี่สิบ ใส่ปีกนก Profender ชุดยกทุกอย่างนะ ใส่ครบหมดแล้วนะครับ ในการขับขี่ก็ต้องใส่ปีกนกด้วย เพราะว่าล้อมันใหญ่ขึ้นนะครับ ล้อใหญ่ขึ้นเรียบร้อย ลบสี่สิบสี่นะ ก็ต้องใส่ปีกนกเพื่อให้ยางมันกินเสมอกับพื้นถนน แล้วก็การขับขี่นะครับ ที่ดีการสึกหรอของหน้ายางที่สมบูรณ์นั่นเอง ยกแบบนี้ยังไงก็ต้องใส่อย่าหวงนะครับ ใส่ปีกนกปรับองศาเข้าไปด้วยนะ การตัดโลโก้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สีเทาแรงม้าเป็นเทอร์โบเดียว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้า นิวตัน ส่วนฟังก์ชันภายในเนี่ยก็เหมือนเมื่อกี้เดี๋ยวก๊อปไลฟ์ไปนะครับ แต่ตัวนี้จะใช้เป็นชุด Hamer ในเรื่องของบันไดข้าง แล้วก็ตัว roll bar ด้านหลัง ก็ใช้เป็น Hamer Warrior นะครับ ตัวนี้นะเป็น Hamer Warrior นะครับ ใส่เข้าไป อ่า แล้วก็ท้ายเป็น Nova Series เขาเรียกว่าตัวจบนะของตัว Hamer นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปแบบนี้ นี่นะก็จะมีสปอตไลท์ไฟถอยไฟเบรกต่างๆ มีให้ครบหมดนะคันนี้สีดำคือทำเพิ่มนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เป็นสีมาจากโรงงานนะทำสีเพิ่มให้นะครับ โดยใช้การ wrap สติกเกอร์ทั้งคันเนียนๆแบบนี้ตัวสติกเกอร์คืออย่างดีนะครับ มีประกันให้นะสามปีห้าปีแล้วแต่เกรดที่เลือกนะครับ เรามีเกรดให้เลือกจะเอาเป็นญี่ปุ่นเอาเป็นเยอรมันหรืออะไรก็ว่ากันนะครับ แต่สีรับรองว่าแต่งไปให้นี่โดนใจแน่นอนอยากได้สีอื่นก็มีนะ ที่ที่โชว์รูมก็มีสีเขียวนะครับ มี Lizard Green นะมี Lizard Green ก่อนหน้านี้ก็ส่งของตัวเอเวอเรสต์ไปเนาะแล้วก็มีตัวสีเขียวขี้ม้าก็เอเวอเรสต์เหมือนกันนะครับ ในรีวิวที่ก๊อฟทำไปด้วยนะครับอันนี้ก็คือวันนี้นะอัปเดตวันหยุดวันจักรีนะครับ วันที่หก สามคันหล่อๆนะครับ ก็อากาศตอนนี้ร้อนมากก็ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าไปถึงรู้สึกเวียนหัวอากาศร้อนเยอะๆก็เข้าที่ร่มนะหาน้ำเย็นๆดื่มนะครับ ป้องกันอาการ heat stroke ซึ่งตอนนี้ก็มีคนนะบุคคลสำคัญหนึ่งคนนะครับ เสียชีวิตไปนะ วันนี้ก็ ฝากดูแลสุขภาพแล้วก็ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ